เด็กบ้านไหนขี้เบื่อง่ายเหมือนแมวเราบ้าง เวลาเปลี่ยนอาหารใหม่น้องก็จะกินอร่อยกินเยอะ
ทาสแมวแบบเราเห็นแล้วปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหล
เรามาแชร์เทคนิคการเลือกอาหารให้ลูก เวลาเลือกอาหารแมวเพื่อนๆดูจากอะไร ส่วนเราดูที่ส่วนผสมก่อนและตามด้วยราคา
นี่เลย
มีโอโก Selection Grain Free ที่เราเลือกใช้
อาหารแมว grain free ที่ราคาน่ารัก
พลิกซองมาดูที่วัตถุดิบสี่ตัวแรกก่อน ส่วนผสมอันดับหนึ่งเป็นปลาแซลมอนปน ตามด้วยถั่วลันเตาเนื้อไก่เนื้อสัตว์ปีกปน ดูวัตถุดิบสี่ตัวแรกเป็นเนื้อสัตว์ไปละสามในสี่ว้าวดีเลย และยังมีโปรตีนปลาแซลมอน hydrolyzed อันนี้เป็นโปรตีนคุณภาพสูงมีโมเลกุลเล็กที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ
มีสุขภาพผิวหนังที่ดีขนที่สวย
ด้วยส่วนผสมน้ำมันดอกทานตะวัน
น้ำมันปลาแซลมอน zinc และไบโอติน
และยังมีสารสกัดจากโรสแมรี่ สารสกัดดอกดาวเรือง สองตัวนี้เป็น antioxidant นะ ซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ มียาฆ่าช่วยลดกลิ่นอึด้วย สบายใจที่เขาเป็นสูตร grain free
ไม่มีส่วนผสมของธัญพืชกลูเตนข้าวโพด
ข้าวสาลีถั่วเหลืองก็ no จ้าเพราะพวกนี้ก่อให้เกิดการแพ้ได้
ก็
สำหรับใครที่กังวลว่าจะเค็มไหมสูตรเนี้ยเขาควบคุมโซเดียมแมกนีเซียม
สูตร
ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องนิ่วและไตด้วย
ไม่เติมสารปรุงแต่งสีและกลิ่นสังเคราะห์
และสำหรับน้องที่อายุต่ำกว่าสี่เดือนเราใช้สูตรลูกแมว เม็ดเล็กทานง่าย ส่วนผสมคล้ายสูตรปลาแซลมอนและไก่แหละ ต่างกันตรงที่ส่วนผสมอันดับที่สอง สูตรลูกแมวเขาใช้โปรตีนจากมันฝรั่ง ส่วนสูตรปลาแซลมอนและไก่ใช้เป็นถั่วลันเตา และสูตรลูกแมวจะมีสารอาหารที่ครบถ้วนมากกว่า มีพลังงานโปรตีนไขมันที่มากกว่า เพราะเด็กๆเขาต้องการพลังงานมากกว่าแมวโต จะได้เสริมสร้างพัฒนาการไม่ป่วยง่าย
ต้องลองแล้วมีโอโก Selection Grain Free